เป็นพยานกลุ่ม ที่ไปพบศพ คือเจ้าหน้าที่มูลนิธิ เป็นการ ลงรายละเอียดในขณะพบศพ พบร่างของน้องว่ามีสภาพอย่างไร สภาพฟกช้ำสภาพ ด้านหลัง ครับแล้วก็รายละเอียดในการ ปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่มูลนิธิ เสร็จแล้วก็จะมีการนัดสืบพยานต่ออีกใน สัปดาห์ถัดไป วันนี้ก็ ไม่มีอะไรที่จะทำให้หนักใจ ครับเพราะว่าเป็นพยานที่ หลังเกิดเหตุแล้ว เป็นพยานที่มาพบผมในวันที่ 14 เป็นเจ้าที่มูลนิธิครับ โดยสรุปก็ไม่กังวล นะครับยังมีความ เสมอ ยังมีความมั่นใจอยู่ว่า คดีนี้ คงจะ ได้รับความเป็นธรรม ครับ เชิญท่านทนายสงกรานต์ครับ
ก็เป็นอย่างที่ ท่าน สุรชัยแถลงแล้วนะครับ เรื่องรายละเอียดเรื่องคดี เพียงแต่ในส่วนของคดีก็จะมีการสืบพยานต่อนัดหน้าก็คือ 18 ตุลานะครับ 18-9 ตุลา 2 วัน พยานที่เหลือนะครับ ในส่วนรายละเอียดเรื่องคดีทางคุณชัยแถลงแล้วเมื่อกี้นะฮะว่าเป็นยังไงเรื่องพยานพบศพ นะครับ ก็ ไม่หนักใจอะไรเรื่องคดีนะครับ ก็ ในส่วนของคดีที่สืบมาเมื่อวานก็ดีวันนี้ก็ดีก็ ในส่วนของทีมงานทนายก็ รวบรวมพยานหลักฐานสู้คดีให้อย่างเต็มที่ครับ ครับ ไม่หนักใจอะไรครับ ครับผม
ในจุดที่พบศพเราก็พยายาม เน้นข้อเท็จจริงให้เห็นว่าจุดที่พบร่างน้องนั้น เป็นจุดที่น้องสิ้นลมหายใจ แล้วก็รายละเอียดต่างๆมันก็ไม่ได้ พลิกลงไปว่า จำเลยทั้งสองไปเคลื่อนย้ายศพหรือ ถอดเสื้อผ้าศพ ครับเราก็หักล้างคำฟ้องไปในแนวนี้ ก็ โดยภาพรวมยังไม่มีประจักษ์พยาน มาชี้ชัดว่า เห็นจำเลยทั้งสอง ไปเคลื่อนย้ายศพ ไปถอดเสื้อผ้าศพ หรือทำเปลี่ยน หรือเป็นอย่างอื่น ยังไม่มีข้อยืนยัน ขอให้ แฟนคลับหรือ FC เฝ้าติดตาม เพราะยังมีพยานอีกหลายปากอีกหลายนัด ถ้าจะต้นปีหน้าถึงจะ เสร็จสิ้นกระบวนการ สืบพยานของ ศาลสถิตยุติธรรมนะครับ ความรู้สึกยังไงก็อยู่ที่ลุงพลป้าแตน
ป้าพูดกัน
ก็
ค่ะ ทนายจะพูดอะไรไหมคะ
คือเสริมทนายเมื่อกี้นะฮะ ก็คือยังไม่มีพยานที่รู้เห็นยืนยันว่า นะที่มี คือยังไม่มีพยานรู้เห็นยืนยันว่าทางคุณลุงป้าเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงภาพศพแต่อย่างใดจนถึงวันนี้นะครับ ที่บนเขายังไม่มีพยานรู้เห็น หรือว่ายืนยันว่าป้ากับลุงเนี่ยไปดำเนินการตามที่เราฟ้องมาครับ
ก็วันนี้
คุณป้า
นี่ก็ขอบคุณทีมทนายนะคะ แล้วก็ ยูทูบเบอร์ทุกคนแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดเลยนะคะรู้สึกว่าวันนี้จะมีปรากฏการณ์ใหม่นะมีสติ๊กเกอร์เต็มเลยนะรู้สึกว่าจะเริ่มไลฟ์สดกันได้เยอะเลยนะ ใช่เรื่องก็ดีใจค่ะดีใจก็ดีใจยูทูบเบอร์ไงยูทูบเบอร์เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าตลอดทั้งวันเลยนะก็ลุงก็ได้รับสิ่งดีๆวันนี้ก็อมยิ้มกันไปเยอะใช่ไหมแล้วก็ขอบคุณทีมทนายค่ะแล้วก็ขอบคุณดอกไม้สวยๆจอย
อันนี้ ดอกไม้จากใครนะครับจอย
จอยเหมือนเดิมครับ
ดอกไม้มาจากคุณจอยนะครับ
คุณจอย นะคะ
ก็ให้กับทีมงานทนายนะครับก็ลุงป้านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับทีมงานทนายกำลังศรีนะครับ นำโดยพี่เบิ้มนะครับ แล้วก็ทนายสงกรานต์ครับ ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวก็ไปส่งทีมทนายค่ะวันนี้ แยกย้ายนะคะ
ครับผม สู้ๆครับ
ด้วยนะฮะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับทนายครับ เห็นไหมครับเป็นข่าวดีไหมล่ะนัดพิเศษเชื่อผมไหม
ข่าวดีมากๆค่ะ